มาดูครึ่งเวลาหลังต่อครับ ป๊อกบังประตูพอดีเลยป๊อก
ทีมบิ๊กกันไม่มีแล้วเลยเนี่ย
หายเงียบไปเลยไง
บิ๊กกันอ่ะจำได้ไหม
ขามันพันไปหมดแล้วนะเอา
บิ๊กกันทำงานอยู่อบตที่นี่
บิ๊กกันอ่ะคุณทีมจำได้กัน
บิ๊กกันแล้วก็อะไรแล้วไอ้
สุรเดช
กรุงเทพอะ
สุรเดช
อะไรวะ นาวาเอฟซีเนี่ยโอ้ย ปีละห้าพันห้าพัน พอปันผลออกมาแล้วกูไปห้าพัน ช่วงปันผลพอดี
โอ้โหสิริวิทย์
ปอนไปเลยจะพึ่ง
เออเข้าใจจัดด้วย
มันเมามันเมา
มันเปลี่ยนเหมือนฟุตซอลเหรอ มันเปลี่ยนเหมือนฟุตซอล
โอ้ประตู ปั๊บมา
บิ๊กกันนี่อบตโบยังเล่นอายุสิบสองปีเลยครับ
ฟรีคิกของทางฝั่งทีมอบตนพดลครับ ลุงชัยยังยงออกขวาไป ให้ธีรพงศ์พลาพล ธีรพงศ์มาไม่ถึงนพดลมุกดาพักก็ได้ นพดลโยกเข้าขวาจังหวัดยิงมุมแคบ
ลูกกระโปงแตกมันมั้ง
อ่า ไปแล้วครับดูนี้
มันไม่เมาเลย ไม่ต้องไปคุยกับมันเลยโบนะ
สุริวิทย์คีรีลง ป๊อกบังป๊อกบังโกคนนี้
จานจานเป็นตัวจานเป็นตัว
ขออนุญาตเปลี่ยนตัวทั้งฝั่งนี้ครับ เอา
ป๊อกฟิตพอป่ะเนี่ยป๊อกเอาหน่อยดิ
น้องลง
ยับ
พี่ออก
อ่า
สายเลือดใหม่นะครับ
ธีรพงศ์ลุงชัยดีเดชดีเดชกำจัดออกซ้าย กับอนุพงศ์อ่อนขจร อนุพงศ์
เส้นขึ้นไปด้านหน้าไม่ขึ้น
กับอนุชิตเพชรกลมดีเดชมาว่า
อุ้ย
ยิงโอ้โห โอ้โห ป๊อกบอก
ขาไปแล้ว
ป๊อกบอกผมไม่อยากจะคุย
<laughs>
Super sub หนึ่งศูนย์
ลงไป
สองศูนย์สองศูนย์
ยิงปั๊บนะครับจะอยู่หลังกระบือเนี่ยเขาจะบอกว่า
กินยี่หลีดเนี่ยคุณทินเมาจิ้งหรีดเนี่ยผมลืมหมดเลย
เออ ถ้าที่ลานกระบือก็จะบอกว่าลงไปปุ๊บยิงปั๊บ ประตูความมับ
ตามไปตามไปขยับตามด้วยดิ
โอ้โห จังหวะนะครับนี่เป็นเป็นสูตรการเล่น
สองศูนย์ รวมเพื่อน
เล่นยากพงมาเล่นยากเกินนะเมื่อกี้น่ะ
ไปแล้วครับ
ง่ายกว่านี้หน่อยขยับขึ้นมาริมเส้นดิ
ได้เลยอ่า ไปสั้น โอ้โห ยังไว้ลาย ลุงชัย โดนแก้ไขคืนมาได้ครับลุงชัย ออกไปครับ
ไม่เล่นไม่เล่นโนไม่เล่น
โทษใครมึงโทษตัวเองดิโทษทำไม
ไปสู้ครับอบตนพดลให้สมชายนุ่มทองคำ
เนี่ย
สมชาย
เดี๋ยวไปเติมขึ้นมาริมนี้ล่ะ
เปิดไปให้กับธีรพงศ์พลพลคืนหลังให้ดีเลยคำจำ
เยี่ยมมาก
ตัดออกมาให้กับ
นิ่งๆหน่อยนิ่งๆนิ่ง
พงศ์ อนุชิตเพชรกลมคืนมาให้กับลุงชัย ลุงชัย
ๆพลิกมา
อนุชิต
เร็ว
รอบ
เยี่ยมมาก
ให้กับ
เอาไหนเยี่ยม
เบิ้ลคืนมาอนุชิตเพชรกลม
ไป
แต่อนุพงศ์ออกมาต่อ อนุพงศ์ พาบอลหลบต่อกลางมาให้ธีรพงศ์พาบอลหนีไปสมชายนุ่มคำตะวัน
โอ้ย
ติดครับตรงนี้
โทษเพื่อนด้วยโทษเพื่อนด้วย
ครับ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 
จังหวะเล่นบอลนะครับเป็นเป็นจังหวะของฝ่ายลูก
จานจานเป็นตัว
เบสเบสเอาหน่อยนะชยันคูณ
ลงไปคนแล้วครับสายเลือดใหม่
เบสเบสเอาหน่อยเด้อ
เปลี่ยนตัวสมชายนุ่มทองคำออกเอาชยันคูณยิ้มเก่งลงไปครับ
ตอนนี้ก็เล่นรุ่นเดียวกับอาทิตย์
อ่า ออกเส้นหลังไปครับ บอลยังคง
เยี่ยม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 
ความ
กล้าเล่นเลย เบสกล้าเล่นกล้าเล่น
คู่นี้เหมือนเดิมครับเริ่มคู่แรกบอลจะมีจนถึงวันที่สิบ ธันวาคมนะครับเป็นวันปิดสนาม
มีโอกาสยิงได้ยิงเลยเหรอ
ที่ไม่ติดภารกิจการงานที่ไหนก็มาดูได้เริ่มเกมไหมครับทีมอบตนพดล
นายไม่มีแล้วเฮ้ย
ธีรพงศ์พลาพลธีรพงศ์ข้ามฟากให้อนุพงศ์ไม่ผ่านรวมเพื่อน เอฟ ซี ดักไว้ได้ ที่หมายเลขสิบหกวิรพัฒน์พงจุ้ย อ๋อแล้วหกโดนทำฟาว
โทษเพื่อนโทษเพื่อน
วิทย์ขี้ลมโดนทำฟาว รวมเพื่อน เอฟ ซี
ผู้ตัดสินเห็นไม่ได้เปรียบนะครับก็ย้อนมาให้เล่น
ครับ
ให้ฟาวล์ จังหวะยิงไปเลย
ฟรีคิกบ้างของทางฝั่งรวมเพื่อนตามอยู่ศูนย์ต่อสองสีน้ำเงิน เปิดมาดูข้ามทางตรงนี้ พรุ่งนี้ คู่แรกจะเริ่ม แปดนาฬิกาสามสิบนาที
ไม้ขยับดิพื้นที่ว่างมีไอ้ไม้
ทั้งสองสนามครับพรุ่งนี้
ไม้ไปดิไอ้
อนุพงศ์
มึงก็มาพื้นที่ว่างมึงชี้เข้ามาดิมึงจะ
ธีรพงศ์อ่อนขจร อนุพงศ์
ยืนเรียกทำไมอ่ะ
ให้ลุงชัยมาให้ชยันคูณเบิ้ลมาให้กับอนุชิตเพชรกลม
เยี่ยมมาก
อนุชิตคืนหลังให้ลุงชัยเยี่ยงยง ลุงชัยมาให้กับ
บอล
อนุชิตอนุชิตเปิดให้ชยันคูณธีรพงศ์เกี่ยวไม่ทันครับ
เต็มคอ
ทีแรกมา
ไม่ใส่เองวะเนี่ย
โอ้โหลูกนี้แค่
ยิ ง
ยิงได้ไหม
ทำไมไม่ยิง
What is fire อ่า ช็อตกัน What is shotgun
ไม่ปั๊บขยับไปดิปั๊บ
ธีรพงศ์พลาพล ธีรพลแตะยกหนีออกมาได้ครับธีรพงศ์พลาพลล็อกเข้ามาจิ้มให้ชยันคูณดึงมายิง
โอ้โห
ไม่พลาด โอ้วันนี้ super sub ลงไปทำงานได้ผล
ทักษะล้วนๆโอ้โห
สองครั้ง เน่งดึงบอลหนีดีครับตรงนี้ชยันคูณยิ้มเกิดสามศูนย์
ทำเกมเหมือนกับซิโก้เลยนะเนี่ย
อ่า
เอาไว้อัดตอนหลัง
อ่า อ่า สามศูนย์ครับ
ไม่ใช่แล้วหมาไม่ทัน
ตัวต่อ
สามไปแล้วครับ โอ้โห ไอ้เก้า
ไอ้เบี้ยวแล้ว
แถวสอง ไอ้ ไอ้
อะไรวะยังยังไหม
ดูประตูได้แล้ว
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ จุกจุก
เต็มเต็มนะครับ
อ่าไม่เป็นไรครับ บอลก็ยัง
บอกแล้วให้ใส่สนับ
มีโอกาส
เราเว้ยอย่างนั้นนะ
ทั้งคู่
ภาษาบ้านเราอะ
ธีรพงศ์ทยานคุณโอ้โหมงเข้ากรอบด้วย
ไอ้ยา
โอ้โห
เบสเบสเอาหน่อยเบส
ประตูเซฟ
สุดยอดแล้วโอ้โหแม่งโดดทิ้งเลย
อ่า
ขอบคุณครับ เอ๊ะแต่มันไม่มันจะเมาเออหนู ฮะ
อ่า
ขวดอย่างงี้มันจะเมาน่ะ
อ่า อ่าบอลเลยมาถึงฝั่งนี้ครับ
บีบเลยเบสบีบเลย
ขอบคุณครับ
ครับเอ้า เสื้อเสื้อเสื้อ
เรียกมือเลย
ไอ้เบียร์เสื้อไปไหนเอาวอร์มดิ
รวมเพื่อนครับ รวมเพื่อนได้บอล
ให้แม่ง
เปิดไปติดลุงชัยเยี่ยงยงอนุพงศ์ออกจร
เบสขยับ
ต่อให้ดิเลกไหลคืนหลังไป
เบส
ลุงชัยออกขวามาให้อนุชิตเพชรกลม
ขยับไปที่มุมดิ
อนุชิต
บอกขยับมา
เยี่ยม
อนุชิตมาให้ดิเลกคำคำ
บอกขยับมาที่เบส
ขอไปขอไปขอไป
ดิเลกขอคืนมาให้กับ
อย่ามาป๊อก
อนุพงศ์ออกจรครับอนุพงศ์ ไหลมาธีรพงศ์พลาพลแต่บอลหนีออกมา ธีรพงศ์พลาพลออกมาให้กับบอลคืนมาสวยโอ้โหยิง เฉียดเสาสองไปครับแม่
เทพจริงๆ
อ่า
เทพโพงาม
เจอ เทพทองดอนอยู่แล้วจะหนาว ไปไหนอาจารย์สุเทพ กินจิ้งหรีดเมาจิ้งหรีดแล้ว อ่าเริ่มรวมเพื่อนครับ ทศวรรษ แพทย์สกล
นิ่งๆแค่นั้นแหละ
ติดดิเลกคำคำออกซ้ายมาให้กับอนุพงศ์ออกขจร อนุพงศ์ไหลมาให้กับอนุชิตเพชรกลม อนุชิตพาบอลกระชากไปเองครับตวัดบอลไปนะไม่ผ่านกองหลังเคียวมาแล้วลูกมาถึงที่เด็กของทีมอบตนพดล
ไปไป
หลังมาให้ลุงชัยยิ่งยุก ออกหลังคามาให้กับอนุพงศ์อองขจรเคาะคืนไป
ลงไอเบสไปแล้ว
อาทิตย์
ลง
ธีรพงศ์ซัดไกล
เอาเอง
ปัดได้ครับตรงนี้
ไอ้หน้าด้าน
อ่า
ไอ้ไอ้คนอะไรไอ้ไรน้ำใจ ไอ้ไรน้ำใจ
จะเอาให้ได้
ช่วงท้ายเกมของครึ่งเวลาหลังครับ
ได้ครับ
อนุพงศ์ จังหวะได้เปรียบผู้ตัดสินให้เล่นต่อไปครับ ลุงชายพาบอลหนีมา
สองจังหวะแล้วไง
อ่า
จังหวะแรกถือว่าได้เปรียบ
อ่า
จังหวะสองเจออีกก็ต้องเป่าแล้ว
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ บรรยากาศนะครับดีพรุ่งนี้ก็คงจะอย่างนี้แหละครับเริ่มหนาวแล้ว
โอ้โหลุงชัย ธีรพงศ์ล็อกหลบหนึ่งคนสองคนคนที่สามได้ไหม โอ้โหยังคูณ
นะครับ ประตูนะครับประตูจะเล่นแล้วผู้เล่นของ
ดีมากคุณทีม ผู้นักผู้เล่นจะได้เข้าใจกติกา
ครับ
ก็เป็นว่าสรุป
สาม
ทีมอบตนพดลเสื้อเยี่ยมสีเหลืองก็ชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์
ครับ แต่พรุ่งนี้ก็คู่สุดท้ายเหมือนเดิมนะครับอบต นพดลนะครับ พบกับ
จับจับอยู่ในโปรแกรมเมาตลอดเลยนะเนี่ย
ผลผลิต เทคนิค เทคนิค ผลผลิต ก็ต้องขอขอบคุณทุกทีมนะครับกองเชียร์ผู้ เล่นผู้ควบคุมทีมนะครับ แม่ค้าพ่อค้า
ไม่บอกใช่ไหม
พรุ่งนี้ก็เตรียมมาเต็มที่ว่าหมดกันหมดแล้วเนี่ย อินเน็ตเป็นไงเนี่ย ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ
นี่นี่มาดูโปรแกรมเนี่ยโปรแกรมอยู่เนี่ยนี่คู่สุดท้ายไม่ใช่เหรอ
ไหนลองนี่
นี่
ที่เขาว่าคู่สุดท้ายอยู่เขาประกาศ
เออเขาประกาศว่าคู่สุดท้าย